ครับวันนี้จะมาพา ทุกท่านนะครับ มาเข้าสู่ตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณ พยากรณ์แบบง่ายๆนะครับ เรียบง่ายนะครับ ซึ่งเส้นที่เราจะมาพยากรณ์ก็จะเป็นลักษณะเส้นที่แยกออกจาก เส้นชีวิตนะครับ ลักษณะแยกออกไปนะครับ แล้วก็ไปทางเนินสุข เนินสุขก็คือเนินครอบครัวนะครับ อยู่ใต้นิ้วโป้งเนี่ยแหละนะครับ เนินนี้ เนินครอบครัวนะครับ ยิ่งในส่วนของอุ้งมือนะครับ เอาง่ายๆก็คือเรียกว่าอุ้งมือเนี่ยแหละ อวบอิ่มนะครับ แล้วก็นูน ยิ่งจะทำให้ครอบครัวนะครับบริบูรณ์อยู่เย็นเป็นสุขดีนะครับ เนินนี้ก็คือเนินครอบครัวนั่นเอง แต่ว่าทีนี้ลักษณะเส้นที่แยกออกมาจากเส้นชีวิตลักษณะนี้นะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือ บางตำราเขาก็เรียกว่าเส้นวาสนานั่นเองนะครับ วาสนาหมายถึงอะไรก็หมายถึงลักษณะ ที่นะครับมีโอกาสที่จะ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ มีวาสนาดีนี่แหละนะครับ 2ก็คือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นหลักทรัพย์ กับเส้นหลักทรัพย์ก็คือมีทรัพย์สินที่บริบูรณ์ มีเงินมีทองเนี่ยแหละนะครับ3นะครับก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าเส้นหลักทรัพย์ หลักฐานนะครับ หลักฐานก็คือ มีบ้านมีที่ดินมีที่สวนไร่นานะครับ อันนี้ก็คือ สรุปง่ายๆนะครับ ลักษณะเส้นที่แยกออกมาเนี่ยถือว่าเป็นเส้นที่เป็นมงคลนะครับ อีกเส้นหนึ่ง ทีนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ตำรับตำรา การพยากรณ์ผมจะพาทุกท่านมาดูเส้นหลัก เส้นหลักในลายมือของทุกคนก็จะมีอยู่3เส้นหลัก เส้นแรกก็จะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมองแล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ เส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ก็จะลากผ่านมาเรื่อยๆ ใครมีเส้นชีวิตที่ยาวมาจนถึงข้อมือลักษณะเหมือนในภาพนะครับ แสดงว่าบุคคลผู้นั้น มีโอกาสที่จะอายุยืนยาวนะครับ อายุมากกว่า 70 ปีขึ้นไป ทีนี้ไล่ยังไงก็คือจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดนี่70 ครึ่งหนึ่งก็คือ 35 นะครับ ทีนี้เราก็สามารถไล่ได้นะครับ ตามช่วงอายุล่ะว่าอายุเท่าไหร่ที่เราจะมั่งมีสีสุขนะครับ หรือมีวาสนามีหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ ไล่ได้จุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด นะครับ 70 ครึ่งหนึ่งก็คือ 35 ทีนี้เราก็มาแบ่งนะครับ 35 40 45 50 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการพยากรณ์นะครับ ทีนี้ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ ตามตำราเขาบอกว่าเส้นชีวิตที่ดี เส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ผมก็จะขอยกตัวอย่างในส่วนของลักษณะของเส้น ชีวิตที่ไม่ดีนะครับ มา3อย่างก็คือเส้นชีวิตที่ไม่ดีแบบแรกก็คือมีเส้นตัดขวาง ตัดขวางก็เหมือนอุปสรรคนะครับ กับชีวิตนี่แหละที่ถือว่าไม่ดีนะครับ อุปสรรค ถ้าใครมีเส้นตัดในส่วนของเส้นชีวิตตัดแบบนี้ก็คืออุปสรรค นะครับ ไล่ตามอายุก็เหมือนที่ผมบอกแหละนะครับ ครึ่งหนึ่ง35 ทีนี้เราก็มาไล่ดูว่าช่วงไหน หรือแบบที่2นะครับ เป็นลักษณะที่เป็นเกาะเกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิต เกาะเกิดขึ้นหมายถึงอะไรนะครับ เกาะเกิดขึ้นหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้กรวยไต หรือเอาง่ายๆเกี่ยวกับระบบช่วงท้องเนี่ยแหละ ตับไตไส้พุง โรคเลือด โรคเบาหวานทั้งหมดนะครับ ไม่ดี ถ้าลักษณะเส้นชีวิตของท่านนี่เป็นเกาะ 3นะครับ เส้นที่ขาดนะครับ ก็เส้นชีวิตที่วิ่งมา ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าไม่เส้นไม่ต่อกัน นะครับ หรือเหลื่อมๆกันก็คือเส้น ชีวิตวิ่งลงมาแล้วก็เหลื่อมก็คือมีอีกเส้นหนึ่งพาดผ่านออกมา แต่ไม่ต่อนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นขาด ลักษณะนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิต2นะครับ เส้นสมอง จุดกำเนิดเหมือนกันนะครับ ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ หรือบางคนก็อาจจะ ไม่ได้เข้าเส้นรวมเส้นกับเส้นชีวิต อาจจะอยู่ห่างลักษณะนี้ ถ้าอยู่ห่างหมายถึง จะไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ เป็นคนดื้อนิดนึง หรือถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ใหม่เขาบอกว่า ใช้ความคิดเป็นของตัวเองเป็นหลักประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเส้นสมองของใครนะครับที่ ถ้าขาดหรือเป็นเกาะเป็นโซ่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสมองนะครับ แต่ถ้าใครมีเส้นสมองที่ยาวนะครับ ยาวมาลักษณะนี้แล้วก็ไม่ขาดไม่เป็นเกาะถือว่าดี เฉลียวฉลาดนี่แหละนะครับ เอาแบบตรงๆมาเลยนะครับ3อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีปลายเส้นใจในวิ่งเข้าหาในส่วนของเนินพฤหัส หรือเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาเข้าสู่ เส้นที่เราจะมาพยากรณ์นะครับ เส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตไปทางเนินศุกร์นะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับ ก็บอกว่านะครับ ข้อที่1นะครับ ท่านนะครับมีโอกาสที่จะรวยตอนแก่นะครับ รวยตอนแก่ รวยช่วงไหนก็เหมือนที่ผมบอกแล้วให้ไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด นะครับ 70 ครึ่งหนึ่ง35 เราก็สามารถไล่ได้เลยว่าช่วงไหนที่เราจะรวยนะครับ อันนี้ข้อที่1 ข้อที่2นะครับ มีบ้านมีที่ดินก็คือถ้าลักษณะเส้นนะครับ แล้วก็มาแตกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตัดเป็น ข้าวหลามตัดหรือ คล้ายๆกับขนมเปียกปูนสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีบ้านมีที่ดินอีกนะครับ ลักษณะนะครับ สามารถพยากรณ์ได้หลายแบบนะครับ ข้อที่3เขาเรียกว่าบั้นปลาย จะมีความมั่งคั่งความร่ำรวยนะครับ เรื่องของทรัพย์สินที่บริบูรณ์นะครับ ข้อที่4นะครับ มีโอกาสที่ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ข้อที่5นะครับเขาบอกว่าจะเจริญเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ เอาง่ายๆก็คือ ลักษณะเส้นที่ ออกมาลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะเส้นที่เป็นมงคล อีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าดีนะครับ สรุปย่อก็คือ เรียกว่าเป็นเส้นวาสนาก็ได้นะครับ หรือเรียกว่าเป็นเส้นหลักทรัพย์ก็ได้ หลักทรัพย์ก็คือมีทรัพย์สินเงินทองที่บริบูรณ์นะครับ หรือเป็นเส้นหลักฐานก็ได้ หลักฐานก็คือมีที่นาที่สวนที่บ้านนะครับ มีลักษณะหลักทรัพย์หลักฐานที่มั่นคง อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ เส้นนะครับ ที่ถือว่าเป็นมงคลอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเส้นวาสนา เส้นหลักทรัพย์ หรือเส้นหลักฐานนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ